แต่ก็เป็นวันเดียววันเดียวกัน คือวันแห่งวิสาขะนี้ การทำวิสาขบูชาเป็นกิจที่ทำได้ยากมาก เพราะว่าในปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา ผู้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ปู่ย่าตายายของพวกเรา ที่ท่านมีความนับถืออย่างหนักแน่นในพระพุทธคุณ แม้ท่านจะนอนป่วยอยู่ลุกไม่ขึ้น เมื่อท่านได้ทราบว่าเป็นวันวิสาขบูชา แล้วท่านก็ยังได้ประนมมือยกขึ้นพร้อมกับเปล่งวาจาว่าสาธุ เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การทำวิสาขบูชานี้ ได้มีปรากฏทำกันมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยดังปรากฏในตำนานว่า อันพระนครสุโขทัยราชธานีนี้ ถึงวันวิสาขนักขัตฤกษ์ครั้งใดก็สว่างไปด้วยแสงประทีปเทียน ดอกไม้เพลิงสว่างไปด้วยสว่างไสวไปทั่ววัดวาอารามต่างๆ ดอกไม้ธูปเทียนหอมตลบไปด้วยกลิ่นสุคนธรรม สวยละลื่นสนอสำเนียงเสียงพิณพาทย์ฆ้องกลองทั้งที่วาราตรี มหาชนชายหญิงพากันมาเวียนเทียนครบสามรอบแล้วก็เข้าโบสถ์สวดมนต์ฟังเทศน์เป็นเสร็จพิธี นี้ก็แสดงว่าในครั้งกรุงสุโขทัยก็ได้มีการทำวิสาขะกันมาแล้ว และได้ทำกันอย่างสนุกสนานเป็นการเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะกันอย่างมโหฬารยิ่ง ในส่วนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่หนึ่ง